ใส่เอฟเฟกต์ Reverb เข้าไปครับ สวัสดีครับ ผมนัท Audiocity ครับสำหรับวันนี้ครับผมมีมิกเซอร์ตัวหนึ่งมาแนะนำนะครับให้ชมกันสำหรับวันนี้ครับจะเป็นมิกเซอร์อนาล็อกจากแบรนด์ Soundcraft มิกเซอร์ตัวนี้ครับจะอยู่ใน Notepad Series นะครับ Notepad Series เนี่ยจะมีด้วยกัน 3 ตัวนะครับก็คือ Notepad 5 Notepad8-FX แล้วก็ Notepad 12 FX แต่สำหรับในประเทศไทยเนี่ยคือเขาไม่ได้เอาตัว Notepad 5 เข้ามานะครับก็เข้าใจว่ามันเป็นตัวที่มันไม่มีเอฟเฟกครับเขาเลยไม่นำมาขายนะครับก็คือรุ่นนี้ที่มี FX ต่อท้ายเนี่ยคือมีเอฟเฟกแน่นอนนะครับมีเอฟเฟกให้ใช้แน่นอนเลย สำหรับตัวนี้ครับเป็น Notepad 8 FX นะครับก็จะเป็นรุ่นที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดเน้นพกพาไปใช้งานนอกสถานที่ได้นะครับก็จะเหมาะสำหรับนักดนตรีนะครับที่อยากมี sub-mix เล็กๆนะครับไปใช้เล่นในงานแสดงสด หรือจะใช้งานทั่วๆไปก็ได้ครับเช่นงานพูดงานบรรยาย งานร้อง Karaoke หรือใช้จัดรายการ Podcast รายการวิทยุนะครับได้หมดเลยครับแล้วก็สามารถบันทึกเสียงได้ด้วยนะครับเพราะว่าที่ตัวเขาเนี่ยมี USB Audio Interface นะครับก็สามารถ Record แล้วก็ Playback ในซอฟต์แวร์บนคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับและที่สำคัญครับเขามีเอฟเฟกจากทาง Lexicon built-in มาให้นะครับมี 3 แบบก็เป็นเอฟเฟกที่ใช้กับงานทั่วไปได้เลยครับเป็น Reverb Delay แล้วก็ Chorus นะครับเดี๋ยวต่อไปครับไปชมปุ่มต่างๆ บนตัวเครื่องของเขาครับว่าจะมีปุ่มให้เราปรับอะไรบ้างนะครับไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นครับก่อนที่เราจะเริ่มใช้งานนะครับเราเสียบสาย power DC ด้านบนของตัวเครื่องก่อนนะครับโดยเขาจะมีแถมมาให้ในกล่องนะครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราไปดูกันที่จุดแรกเลยครับจะเป็นในส่วนของ Input ครับ Input 1 กับ Input 2 เราจะเห็นว่า Input ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Combo Jack นะครับก็คือเขาสามารถเสียบสายสัญญาณได้ทั้ง 2 แบบเลยนะครับจะเป็นแบบ XLR แบบนี้นะครับเดี๋ยวเสียบให้ดูนะครับ หรือเป็นสาย phone แบบนี้ก็ได้ โดยที่ Channel นะครับเราก็เลือกเสียบอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ที่ปุ่มเขามีอะไรบ้าง ปุ่มแรกครับจะเป็นปุ่ม High C นะครับจะอยู่ตรงนี้ไว้สำหรับรองรับกับเครื่องดนตรีนะครับ เพราะเครื่องดนตรีเนี่ยจะมีค่าความต้านทานสูงนะครับแล้วก็กดปุ่มตรงนี้ลงไปด้วยนะครับ ถัดไปครับจะมีปุ่ม Low Cut ให้ด้วยอันนี้เขาจะเขียนไว้เลยว่า cut ที่ย่าน 100 เฮิรตซ์ก็เวลาที่ใช้กับเสียงพูดนะครับ เสียงช่วงย่าน low เนี่ยก็จะไม่จำเป็นนะครับเราก็กดลงไปได้นะครับ ต่อไปครับแต่ละ channel เนี่ยเราให้เราดูลงมายาวๆแบบนี้นะครับสำหรับแถบทางด้านซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นของ channel ที่1นะครับก็จะมีปุ่ม gain สีแดงตรงนี้ไว้ปรับสัญญาณขยายสัญญาณขาเข้าที่เข้ามา ถัดลงมาครับจะเป็นสีดำอันนี้เขาจะเขียนว่า HF MF แล้วก็ LF นะครับเป็นการปรับ EQ ของ Channel นะครับ HF นี่ก็คือย่านแหลม MF นี่ก็คือย่านกลางแล้วก็ LF นี่ก็คือย่าน low หรือย่านต่ำนะครับก็ทั้ง2 channel นะครับ1กับ2เนี่ยจะมีเหมือนกันเลย ถัดลงมาครับปุ่มตรงนี้ครับจะเขียนว่า aux ทับ FX ปุ่มตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสีฟ้าครับไว้ปรับความดังเอฟเฟกแล้วก็ไว้ปรับความดังของ aux นะครับเวลาที่เรา send ออกจากช่องตรงนี้นะครับจะมี aux output อยู่ตรงนี้ 1 ช่องนะครับถัดลงมาอีกครับเป็นปุ่มสีเหลืองครับ อันนี้เป็น pan นะครับไว้ปรับ balance ระหว่างซ้ายกับขวา แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นเลเวลของแต่ละ Channel นะครับ ถัดไปครับ Channel 3 4 จะเป็น line นะครับ 3 กับ 4 เช่นเดียวกันกับ Channel 5 6 นะครับ เป็นไลน์เหมือนกันครับ จะมีการปรับตรงนี้ด้วยครับ เขาจะเขียนว่า trim นะครับ ก็คือแบบเดียวกันกับ gain เลยนะครับ trim ก็ใช้ปรับความแรงของสัญญาณขาเข้าที่เข้ามานะครับสำหรับ Channel 3 4 5 6 ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเขาไม่มี EQ ให้เรานะครับเขาจะมาตรงนี้เลยนะครับ เป็นปุ่มปรับ aux แล้วก็ Effect เลย แล้วก็เป็นปุ่ม pan หรือ balance เลย แล้วก็สุดท้ายก็เป็น level นะครับ สุดท้ายครับช่อง Line In แบบ RCA นะครับขาวแดงก็จะเป็น Stereo Input ทั่วไปครับ ตรงนี้ครับไม่มีปุ่มให้ปรับ gain เลยคือเราสามารถปรับได้แค่ Effect Balance แล้วก็ Level ของ Channel นี้เท่านั้นนะครับสำหรับ Channel นี้ครับจะมีช่องเสียบ USB ให้เราด้วยนะครับที่ช่อง 7 กับ 8 เวลาเราเล่น Record หรือ Playback ผ่านซอฟต์แวร์บนคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็ใช้ Channel นี้ควบคุมเสียงต่างๆ ที่เราผ่าน USB ได้เลยนะครับต่อไปครับเป็นภาค Output ก็จะมี Master นะครับแยกกันเลยเป็น LR แล้วก็อันนี้ aux ครับ aux Output 1 ช่อง แล้วก็เป็นช่องหูฟังอีก 1 ช่องนะครับสวิตช์ตรงนี้ครับจะมีให้เราเลือกได้ว่าเป็น Mono Line Out หรือ Stereo Phone นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับปุ่มนี้ครับเรา select ได้อีกครับว่าเป็น Master หรือ aux นะครับสีแดงตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับ Phone Level นะครับก็สำหรับหูฟังเลย แล้วก็จะมีไฟบอกระดับสัญญาณตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น Master Fader ครับในส่วนของ Effect จะอยู่ตรงกลางนี้เลย เราจะเห็นว่ามีปุ่ม Parameter ให้เราก็คือตรงนี้ครับไว้ปรับขนาดของเอฟเฟกต่างๆนะครับก็จะแตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง โดยเราก็จะสามารถเลือกชนิดของเอฟเฟกได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Delay โดย Delay เนี่ยเราสามารถ tap tempo ตรงนี้ได้ด้วยครับเราก็สามารถกดตามจังหวะที่เราต้องการได้เลยครับถ้าเรากดเร็วมันก็จะกระพริบเร็วนะครับเป็นสัญญาณไฟบอกเรานะครับหรือเรา tap ช้าๆไฟก็จะกระพริบช้าครับตามจังหวะที่เรากดลงไปเลยครับโดยเอฟเฟกนะครับจะมีการควบคุม Master Effect ตรงนี้นะครับถ้าใช้เป็น aux เนี่ยก็ควบคุมเป็น aux Master ตรงนี้ได้นะครับก็หมดแล้วครับสำหรับปุ่มการใช้งานต่างๆบน Soundcraft Notepad 8 FX นะครับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเอฟเฟกกันดีกว่าว่าเสียงเอฟเฟกแต่ละเสียงเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับไปชมกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับมาฟังเสียงเอฟเฟกกันครับโดยผมนะครับจะเปิดเพลงจากมือถือผมก็จะมาเข้าช่อง 7 กับช่อง 8 ของมิกเซอร์แล้วกันนะครับเดี๋ยวลองเล่นเพลงดูครับตอนนี้เล่นเพลงแล้วครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆเร่ง gain จาก Channel 7 8 ขึ้นมานะครับ เราก็จะเริ่มได้ยินเสียงแล้วครับ อันนี้ก็เป็นเสียงที่ยังไม่ได้ผ่านเอฟเฟกอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มเสียงเอฟเฟกเข้าไปโดยเริ่มจากเอฟเฟก delay ก่อนครับ ก่อนอื่นเราก็เพิ่ม master effect แล้วก็เพิ่ม volume effect ที่ channel ด้วยนะครับ โอเค แล้วลองกดเสียง delay ดูครับ แล้วก็จะเห็นไฟกระพริบตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองฟัง เดี๋ยวผมจะ tap tempo ให้ดูนะครับ กดเอฟเฟกออกครับ ใส่เอฟเฟก delay ครับ ลองเพิ่มที่บ่าย3นะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ก็เป็นเสียงเอฟเฟกต์ delay ครับ ก็ delay นี่ก็จะเหมือนเป็นเสียงสะท้อน ก็เราก็ไว้ใส่กับพวกเสียงร้องเสียงเครื่องดนตรีได้เลยครับ แล้วเราก็ใช้ปุ่ม tap tempo ตรงนี้นะครับ ในการ tap ตามจังหวะเพลงหรือตามจังหวะที่เราต้องการครับ ต่อไปครับไปดูเอฟเฟกต์ Chorus กันบ้างครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะครับ กดเอฟเฟกต์เข้าไปครับ ก็สำหรับเอฟเฟกต์ Chorus นะครับก็จะช่วยเพิ่มความหนาให้กับเสียงได้ แล้วก็จะมีแบบเสียงสั่นๆนิดนึงนะครับเพิ่มความไพเราะให้กับเสียงได้เพิ่มความหวานให้กับเสียงนะครับต่อไปเป็นเอฟเฟกต์ reverb ครับอันนี้เสียงไม่ใส่เอฟเฟกต์ก่อนนะครับ ใส่เอฟเฟกต์ reverb เข้าไปครับ เอาเอฟเฟกต์ออกครับ ใส่เอฟเฟกต์ reverb อีกทีนะครับ สำหรับเอฟเฟกต์ reverb นะครับก็จะช่วยเพิ่มเสียงก้องให้กับเสียงร้องหรือเสียงดนตรีของเรานะครับช่วยเพิ่มมิติเพิ่มความไพเราะให้กับเสียงได้ครับต่อไปครับมันจะเป็นเอฟเฟกต์ของ Karaoke ครับก็คือเขาจะบอกไว้ตรงนี้ครับ Karaoke คือกดพร้อมกัน3ปุ่มอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงธรรมดาก่อนว่าเสียงธรรมดาจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะลองกดเอฟเฟกต์พร้อมกันเลยนะครับไปชมกันเลยครับ นี่คือเสียงธรรมดานะครับ นี่ก็ใส่เอฟเฟกต์ Karaoke เข้าไปแล้วครับ ลองนะครับ ลองใส่อีกทีนะครับ โอเคครับ ก็เหมือนเป็นเสียงที่เหมือนผสมกันมาอย่างละนิดละหน่อยนะครับ ก็เหมาะสำหรับใช้กับเสียงร้องเวลาเราร้อง Karaoke นะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยให้เสียงเราดูไพเราะขึ้นนะครับ ก็ไปเลือกใช้กันได้เลยครับ เอฟเฟกที่มาจาก Soundcraft Notepad 8 FX ตัวนี้ครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจ Soundcraft Notepad Series นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น 8FX หรือ 12FX เนี่ยสามารถติดต่อมาทาง Audiocity ได้เลยครับ โดยสามารถสแกน QR Code นะครับที่อยู่ด้านล่างหน้าจอตอนนี้ครับ หรือเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้ครับที่เว็บไซต์ audiocity.co.th นะครับสามารถมาทดลองตัวจริงนะครับมาลองเล่นตัวจริงได้ครับที่โชว์รูมทั้ง2สาขานะครับสำหรับวันนี้ครับใครที่ถูกใจคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ